hơn là uhm. Mm. Hãy mm. <laughs> <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิด์สุขุมภ์พอกับช่องพ่อแม่มุกดาชาแนลคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมาเมื่อนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดลูกศิลเต็มลูกศิลแน่นๆเลยพี่น้องลูกศิลไล่เลยนี่มาพี่น้องมาสิบแสนเหมือนกันวายอยู่ทางไกลทางไกลเนาะต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้องประเทศไทยและประเทศลาวเนาะมาใส่ถาดก้มเลยพี่น้องเมื่อนี้ตีกองจุดโผนเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดมา โอ oh, ้ลูกซินใส่ลูกซินในไลน์เลยพี่น้องจะมีผักแก้มกระลำปี้แล้วก็ตัวงอ,อกแล้วก็หอมปลอมแล้วก็ทัวมาพี่น้องขาดอย่างเดียวคือบวมมีกะปิแล้วก็พริกพี่น้อง <Okay. S 1> บวมมีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เสียบุเสียได้บ่มีแต่พริกมาลงมือเอา้าไม่ถูกกับบวมมีพี่น้องเลยทำแหลกก่อนทำแหล,ลก,สกหใส่ลูกซินก่อนได้ไหมใส่ลูกซินก่อน กินนานแล้วพี่น้องแต่เฮิงแงละอือวอืออ่ากับปี้กับผิดพี่น้องเลยอือือดน้ำเนาะ อืมไ mm. ด้อืมอ mm. mm. ืมสู้เข้าไปอืม oh. มีกะปีเป็นของเงินนายสัทรานนี้เขาบอกขาดกินเพิร์บมีกับปีนีง่งหมดเสียหมเนาะมันกินอยู่เดินบ้านเลย อือยอดอัน <olarak> น <ivals> <y led> <kav g uit> <y led> ี้ก็ขายไปเนอะเลยขายกับปี้ อืมยัน้ำถือน้ำถึอใหม่เป็นองะอืมปอ,อ,องฟอบงามงามเป็นออืเขียวเขียว กินจะได้กระบ,บเสียไปเนาะเขามีเมทูอันี้บ่นําใจตามคำขอพี่นอ้อง ตามองคอเนาะ mm. Mm. Whoa. พักเน้นๆไนีเนาะอือจหาตับไปเนาเอ้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นผมไม่ยังได้พี่น้องเองก๋วยเตี๋ยวเนื้อทดแต่ลูกศิลป์ไฮโลศิลป์แบบบ๊อันพี่น้องสำหรับคลิปนี้นขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพาอกันไหมพีน้องพี่น้องเนโอ้โหโมงครูเขามาแล้วก็จะเล่นพี่น้องเนงาะกดไหล่กดแท่งกดที่ตามเห็นเด้อพี่น้องเด้อเผื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะแล้วก็กดมะกะโรนไว้น้ำสิบบ่บ่พลาดคลิปนี้คลิปใหม,ม่ๆพี่น้อง